สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวนะคะของนางเอกหมอลำที่เธอเนี่ยก็ถือได้ว่ามาแรงมากๆในตอนนี้นะคะสำหรับยูกิ เพ็ญผกานะคะนางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองสำหรับยูกิเนี่ยนะคะเธอก็มักจะได้รับคำชื่นชมในเรื่องของความสามารถของเธอนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบว่าอายุน้อยมากๆแต่ว่าด้วยความสามารถแล้วก็ความมุ่งมั่นพยายามของเธอเนี่ยก็เลยทำให้แฟนๆนะคะต่างมีการพูดถึงกันนั่นเองสำหรับยูกิเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มากประสบการณ์แม้ว่าจะอายุยังน้อยนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยก็ถือได้ว่าเดินสายประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กนะคะไม่ว่าจะมีการประกวดร้องเพลงที่ไหนเนี่ยเธอก็ไปเข้าร่วมตลอดเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าชื่นชอบนะคะในเรื่องของการร้องเพลงการร้องหมอลำมาตั้งแต่เด็กก็เลยทำให้เธอเนี่ยนะคะมีความมุ่งมั่นพยายามที่จะไปถึงความฝันของเธอนั่นเองแล้วก็ได้มาเข้าร่วมนะคะในรายการทีวีอย่างไมค์ทองคำเด็กนะคะแล้วก็ซุปเปอร์เทนนั่นเองที่ทำให้แฟนๆเนี่ยก็ต่างมารู้จักกับเธอนะคะสำหรับยูกิเนี่ยนะคะปัจจุบันเธอก็เป็นนางเอกหมอลำที่คณะหมอลำเสียงวิหคนะคะแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงเธอแล้วก็ให้มาลัยน้ำใจอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็ยูกิเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าขยันทำงานมากๆก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยชื่นชอบในด้านนี้จริงๆนะคะเธอก็สามารถมุ่งมั่นพยายามแล้วก็ทำตามความฝันสมกับที่เธอเนี่ยนะคะมุ่งมั่นตั้งใจมาตั้งแต่เด็กว่าอยากจะเป็นนางเอกหมอลำซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะคะเธอก็ได้เป็นนางเอกหมอลำแล้วแต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะคะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ามีความมุ่งมั่นจริงๆนะคะแต่ว่าเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันวันนี้เนี่ยนะคะนอกจากในเรื่องของความสามารถของยูกิที่โดดเด่นแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยก็เป็นเรื่องของความสวยของเธอนั่นเองปัจจุบันเนี่ยนะคะเธออายุเพียงสิบสี่ปีเท่านั้นแต่ว่าความสวยของเธอเนี่ยก็มักจะมีการพูดถึงตลอดเลยแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการชื่นชมเพราะว่าเธอเนี่ยนะคะเป็นคนหนึ่งที่มีความสวยมีเสน่ห์มากๆก็คือในตอนนี้เนี่ยอายุสิบสี่นะคะเธอก็มีความสวยที่สมวัยนะคะเวลาที่เราเห็นเนี่ยเธอก็แบบว่าแต่งตัวธรรมดาหรือว่าหน้าสดธรรมดาที่ไม่ได้ขึ้นเวทีเวลามาซ้อมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเธอก็มักจะมีความสวยที่เป็นเอกลักษณ์จนทำให้หลายๆคนเนี่ยก็ต่างชื่นชมในเรื่องของความสวยของเธอนะคะแต่ว่าพอเธอเนี่ยแต่งตัวขึ้นเวทีหรือว่าใส่ชุดอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้เธอเนี่ยดูโตขึ้นนะคะแล้วก็สามารถทำให้สมกับบทบาทการแสดงนะคะในการแสดงหมอลำด้วยสำหรับยูกิเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ายิ่งโตยิ่งสวยจริงๆถ้าย้อนกลับไปนะคะตอนที่เธอเนี่ยมาเข้าร่วมในคณะหมอลำเสียงวิหคในตอนแรกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเธอก็ยังเด็กมากๆนะคะก็ยังมีความอวบน่ารักสมวัยในตอนนั้นนะคะแล้วก็พอเธอเนี่ยนะคะก้าวขึ้นมาสู่การเป็นนางเอกหมอลำเนี่ยตอนนั้นก็ยังอายุยังน้อยนะอย่างตอนอายุสิบสามปีเนี่ยเราก็เริ่มที่จะเห็นถึงความฉายแววนะคะความสวยของเธอนั่นเองในตอนนั้นนะคะก็ทำให้แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าเธอเนี่ยก็มีการ ลดน้ำหนักนั่นเองนะคะ แล้วก็พอลดน้ำหนักเนี่ยก็จะเห็นถึงโครงหน้าที่ชัดเจนของเธอก็จะเห็นถึงหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าเธอเนี่ยโตขึ้นไปเนี่ยจะต้องสวยมากๆแน่ๆนั่นเองนะคะ แล้วพอปัจจุบันเนี่ยอายุ สิบสี่ ปีเนี่ยเธอก็ยังได้รับคำชื่นชมในเรื่องของความสวยจริงๆนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยยิ่งโตยิ่งสวย แฟนๆก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะว่าก็อยากเห็นเธอเนี่ยในเวอร์ชั่นของแบบว่าตอนที่อายุอ่าประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด อะไรประมาณนี้ก็น่าจะแบบสวยมากๆนะคะ เพราะว่าปัจจุบันอย่างอายุ สิบสี่ เนี่ยก็มีความสวยที่เป็นเอกลักษณ์จริงๆ แล้วก็มักจะเห็นถึงคำชื่นชมต่างๆนะคะ จากทั้งแฟนๆ หรือว่าจะเป็นพี่ๆในวงนะคะ ที่ต่างมีการพูดถึงเธอ สำหรับยูกิเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยก็มองว่ามีความสวยที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็หุ่นดีมากๆ เป็นคนหนึ่งที่มาในไทยของดาราได้เลยนะคะ ก็หวังว่าเราจะเห็นผลงานของเธอในอนาคตนะคะ ในในการแสดงละครทีวีหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วย สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะคะ เราก็มาพูดถึงในความสวยของเธอ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันนะคะ ว่าเธอเนี่ยยิ่งโตก็ยิ่งสวยนะคะ ก็ยังอยากจะเห็นความสวยของเธอแบบนี้นะคะ ในอายุที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ความสามารถของเธอที่พัฒนาอยู่ตลอดนะคะ ยังไงเราก็มาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยูกิกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปติดตามคณะหมอลำเสียงวิหคด้วย ตอนนี้เนี่ยก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ ให้ได้ติดตามกันอยู่ตลอด ยังไงก็ติดตามรายละเอียดกันได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันเกี่ยวกับความสวยของยูกินะคะ ที่เธอเนี่ยก็ถือได้ว่ายิ่งโตเนี่ยก็ยิ่งสวย แล้วก็ฉายแววความสวยตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ